สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ทรงหลวมนะคะ คอห้าเหลี่ยม ก็ทำอยู่ที่ สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ สาม เอ็กซ์ แอล อกก็ สี่สิบสี่ นิ้ว ก็อยู่ที่ อี พี หนึ่งเจ็ดสอง ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ก็อันนี้เป็นแม่แบบช่างก๊อปมาแล้วนะคะ ก็คือเพื่อนๆกดเข้าไปตรงผู้ติดตาม แล้วก็กดลงไปนะคะ ก็จะเจอวิดีโอ กดลงไปที่วิดีโอนะคะ ก็จะเลื่อนนะ จะเจอคลิป ก็ช่างลงตั้งแต่ไซส์ S เลยนะ จนถึง ห้า เอ็กซ์ แอล อก สามสิบสี่ จนถึงอก สี่สิบแปด เลย ก็เลือกไซส์ได้เลยนะคะ อันนี้คือแม่แบบที่ปรับไหล่แล้วนะคะ เสื้อไซส์ใหญ่เราก็จะลงจากไหล่มาประมาณ ยี่สิบหก ครึ่งจากไหล่นะคะ คือไซส์ใหญ่ก็ปิดประมาณสะโพก ก็ตีมาเลยค่ะ ด้านหน้าเราลงแบบ หนึ่งเซน ด้านข้างเราก็ขึ้นหนึ่งเซนนะคะ ถ้าไซส์ใหญ่ดูแล้วแบบมีหน้าอกใหญ่นะคะ ในส่วนของเส้นสะโพกเล็กเนี่ย เราแยกได้นะคะ แยกช่วย อันนี้เป็นแบบผ่าหน้า กระดุมอยู่ด้านหน้านะคะ ก็สาบ ถ้าเป็นลังแบบซิกแซกนะคะ ก็สองเซน จากเส้นกลางนะคะ สองเซน ถ้าเป็นลังผ้าก็สองเซนครึ่ง อันนี้เผื่อสาบอันนี้ถ้ามองดูแล้วคือมีหน้าอกใหญ่นะคะ เราก็แยก แยกในส่วนของเนี่ยเส้นสะโพกเล็กนะคะ แยกช่วยแบบไม่ให้เสื้อเขาแบบเต๋อๆนะคะ คือถ้ามีหน้าอกก็ประมาณครึ่งนิ้วอันนี้มองเอานะคะ หุ่นแบบหุ่นลูกค้าก็มองเอา ตอนนี้เราจะปิดเป็นเสื้อทรงหลวมนะคะ ทรงหลวมแล้วก็ปิดเกล็ดไหล่เลยค่ะ ส่วนมากคอห้าเหลี่ยมก็จะนิยมแบบ สำหรับคนไซส์ใหญ่นะคะเพราะว่า ช่วงแบบมีหน้าอกเขาคือจะเปิดว่าง เปิดว่างได้นะคะจะได้ดูแบบไม่ไม่ตันๆนะคะ แต่ถ้าคนผอมเนี่ยจะไม่ค่อยชอบเพราะเขาฟ้าง จะเห็นคอ อันนี้เราจะแยกเรียบค่ะ ก็จากเส้นเอวนะคะตัดมาเลยค่ะ ก็ในจุดนี้นะคะ เราแยกเรียบเลยค่ะ ให้เขาเรียบๆเลยนะคะ เป็นเสื้อตัวหลวมนะคะทรงหลวม ก็ในจุดนี้นะคะจุดตรง เราตีมาหาจุดอกเลยค่ะ ตอนนี้ความยาวเสื้อด้านหลัง ก็เราก็จะใช้ตรง จุดอกเป็นเกณฑ์นะคะตรงเส้นเนี่ย เพราะตรงนี้เขาจะไม่เท่ากันเราก็ไล่มาเลยค่ะ อันนี้คือด้านหลัง ตอนนี้เราจะมาดูในส่วนของคอ อันนี้ อกสี่สิบสี่ ก็คือ อ้วนนะคะเราจะลึก จากปุ่มคอลงมา สิบสองเซน สิบสองเซนนี่ลึกไหมสำหรับไซส์นี้ก็ไม่ลึกนะคะ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็คืออก อกสูงเนี่ยถ้าต่ำเราก็สามารถลึกได้อีกนะคะ แต่อันนี้คือก็ประมาณสิบสองอกสี่สิบสี่ แต่นี้เป็นคอ คอสี่เหลี่ยมกว้าง ก็มีเนื้อนะคะตรงนี้ก็คือคอเนี่ยไซส์ใหญ่ออกมาสักห้าเซนนะคะ จากข้างคอนะคะห้าเซน ห้าเซน แต่นี้เราจะกว้างประมาณ จากเส้นกลางนะคะเส้นกลาง วัดออกมาสักเราจะกว้างอยู่ที่ สิบเอ็ดเซน จากจุดนี้นะคะสิบเอ็ดเซน แล้วก็ ถ้าเป็นคอเนี่ย จากจุดนี้มาห้าเซนเนี่ยเรากด กดลงไปเลยค่ะครึ่งเซน เพื่อไม่ให้เขาแบบเงินแหงนแหงนขึ้นนะคะเนี่ยกดลงมาครึ่งเซนถ้าเป็นคอเนี่ยทุกตัวก็กดไปเลยค่ะครึ่งเซน แต่นี้เราได้ความกว้างและสิบเอ็ดเซนเราก็จะหา ลงมาสักประมาณสิบเอ็ดเซน ก็คือจะได้อยู่ประมาณมุมนี้นะคะ เราก็โค้งเลยค่ะ ใช้ไม้โค้ง ถ้าใช้ไม้โค้งเขาจะหวานนิดนึงนะคะถ้าแบบตรงๆเนี่ยเขาก็จะแข็งๆไปนะคะ เนี่ยถ้าตรงๆเนี่ย เส้นเขาจะแข็งไป ช่างชอบใช้แบบไม้โค้งนะคะคือจะนิดนึงอ่ะ เขาจะหวานขึ้นมานิดนึง ส่วนตรงคอ เราก็ตีตรงไปก่อนได้ค่ะเดี๋ยวเราจะปิดคอแล้วเราจะมาแต่งอีกทีหนึ่งแต่นี้เราจะปิดคอ จากจุดนี้นะคะกับอกสูง เราก็ปิดตรงนี้ค่ะหนึ่งเซน ปิดเลยค่ะ หนึ่งเซนได้เราก็โค้งนะคะใช้ไม้โค้งนะแต่ง ให้เขาแบบโค้งๆ เขาก็จะหวานขึ้นมานิดนึง คือเราจะไม่เอาแบบเส้นตรง อันนี้ถ้าเป็นรังซิกแซกก็จะลงมาประมาณนี้นะคะ แต่นี้ในในส่วนเนี้ยเขาเขากว้าง เราจะดึงตรงนี้ช่วยนิดนึงนะคะเพื่อให้เขาแบบกระชับ ก็จากจุดจากมุมนะคะมุม เราจะดึงแบบ ดึง ส่วนเนี้ยให้เขากระชับอีกนิดนึง ก็ตีมาที่มุมเลยค่ะ ตรงนี้มุมนะคะ ครึ่งเซน เราจะดึงเขาครึ่งเซนนะคะ ดึงให้แบบกระชับ ลงมาทางนี้นะคะ ลงมาทางนี้ ก็ปิดเลยค่ะ ปิดปลาย ดึงช่วยนิดนึงเพราะว่าไซส์ใหญ่คอกว้างนะคะ ถ้าเป็นแบบไซส์เล็กก็ไม่เป็นไรนะคะ คือ ดึงช่วยนิดนึงก็ประมาณนี้ คอห้าเหลี่ยม แต่นี้ถ้าคนผอมจะใส่คอนี้นะคะ ก็คือไม่ต้องไม่ต้องห่างคอขนาดนี้นะคะ คือให้แคบเข้ามา เพราะอันนี้เขาจะเห็น คือคนอ้วนเนี่ยเขาจะมีลำคอที่ใหญ่นะคะ ก็คือเราจะห่างออกไปได้ แต่ถ้าคนผอมจะใส่คอห้าเหลี่ยมก็สักสอง สองสามเซนก็ได้ค่ะ เนี่ยประมาณเนี่ย อันนี้สามเซน คือไม่ไม่ออกมาจากข้างคอเยอะนะคะ ก็ลงมาประมาณแบบ ประมาณนี้ ถ้าอันนี้คือสามเซน ตรงนี้เขาก็จะแคบ แคบลงนะคะ ความลึกเนี่ยจะใช้เท่ากันได้นะคะ ถ้าคอสี่เหลี่ยมแบบตื้นมากๆเนี่ย ก็จะดูแบบไม่สวยนะคะ ก็คือความลึกเนี่ยสิบสองเซนเนี่ย คนผอมก็ใช้เท่ากันได้ ถ้าเพียงแต่เอาตรงข้างคอเนี่ยเข้ามานะคะ ก็ด้านหลัง ด้านหลังส่วนมากคอห้าเหลี่ยมเนี่ย เขาก็จะเป็นแบบเป็นกลมนะคะ เขาก็จะไม่เป็นแบบเป็นเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ คือก็นิยมแบบเป็นกลม แล้วก็โค้งไปได้เลยค่ะตอนนี้ดูในส่วนนี้เราก็ปิด ปิดช่วยสักครึ่งเซนนะคะ คือไม่ลึก เราก็ให้เขาแบบกระชับนิดนึง ครึ่งเซน อันนี้ก็คือเป็นด้านหลังเนี่ยเป็นทบผ้านะคะ ทบหลัง ประมาณเนี้ย ด้านหน้าเป็นกระดุม ก็เรียบร้อยนะคะ คอห้าเหลี่ยม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ